เต็มที่เต็มสิบครับ วันนี้เจอแฟนไทยเรามาเต็มที่กัน ให้ดูแลสุขภาพมีความสุขมากๆ แล้วก็เรามาเจอกันบ่อยๆนะครับ
ถ้าหนึ่งถึงสิบให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ฮะ
เตนล์เอาห้าแล้วให้แฟนๆห้าแล้วกันครับ รวมกันเป็นสิบ